สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขกันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอินะคะ กับคุณครูเล็กก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสุขนิสัยในการขับถ่าย เด็กๆอยากรู้อยากชมหรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว อยากทราบแล้ว เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
Baby bus.
คลิกที่นี่เพื่อกด subscribe นะครับ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อ่า โอ้อ๋อ อ๋อโอ้
ฉันต้องไปฉี่ฉี่ฉี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
ย
ฉันต้องไปฉี่
โอ้ยอ๋อ
ฉี่ ฉี่อันไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
กางเกงฉันเปียกเปียกเปียก
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
โอ้ไม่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 ฉันฉี่ใส่กางเกง
โอ้ทิมมี่
โอ้ทีมี่ โอ้ไม่เป็นไรลูกรัก
เมื่อลูกต้องไปฉี่ฉี่ฉี่ให้หยุดเล่นก่อน แล้วให้รีบไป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 ที่โถฉี่ หนึ่งสองสามตามขั้นตอนดึงกางเกงลง แล้วก็นั่งลงลงลงนั่งบนโถฉี่
เออ ผมทำได้
โอ้โหแล้วอย่าลืมล้างมือล่ะ
อ่าฮะฮะ
เมื่อลูกต้องไปอืออืออือให้หยุดเล่นก่อน แล้วให้รีบไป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 ที่โถก่อนหนึ่งสองสามตามขั้นตอนดึงกางเกงลง แล้วก็นั่งลงลงลงนั่งบนโถเลย
อืม ผมทำได้
เช็ดด้วยกระดาษทิชชู
เรียบร้อย
่ อ่าฮะโอ
และล้างมือ
้
และฉันต้องการไป ไป ไป ให้หยุดเล่นก่อน แล้วก็รีบไป ไป ไป รีบไปที่โถเลย ฉันทำได้เองได้แล้วด้วยตัวฉันเอง ฉันโตเป็นหนุ่มหนุ่มหนุ่มตัวฉันทำได้
ลูกทำได้ดีมากเลย <laughs>
ลูกทำได้ดีมาก อ่าฮะ โอ้
ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ห้า เรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ สุขนิสัยในการขับถ่ายนะคะ เราจะต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี ดังนั้นการใช้ห้องน้ำและห้องส้วมอย่างถูกวิธีนั้น จะมีกี่ขั้นตอนไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไม่ขึ้นไปเหยียบบนชักโครกนะคะ เพื่อความสะอาดของก้นของเราค่ะ ขั้นตอนที่สอง ไม่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกนะคะ เพื่อไม่ให้ชักโครกของเราอุดตันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สาม กดชักโครกทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่สี่ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังใช้ห้องส้วมค่ะ เด็กๆนะคะ ควรจะใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้ดูและได้เรียนในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขจบกันแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานของคุณครูที่ให้ไปนะคะ แล้วส่งกลับมาด้วยค่ะ คุณครูรออยู่นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูอีกับคุณครูเล็ก ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้า เด็กๆมาตั้งตารอเลยค่ะ ว่าคุณครูจะเอาอะไรมาให้เด็กๆชม เอามาให้เด็กๆดูอีกกันนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ